เพลงมา เพลงเดินเลยครับ เข้า โพสตึดไม่ดีอย่างนี้ต้องลา โพสตึงแล้วโพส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 ซ้ายเข้าอีก เข้าอีกซ้าย เข้า ถูกต้องล่ะฮุกลา ลูซี่ออกหน่อย แนนออกหน่อย ออกตามกันไป แนนเข้า นิดนึง ปีเลิฟฮุกไม่ดีอย่างนี้ต้องลา บนเข้านิดนึง โอเค คัดครับ